แม่ฟ้องเลยเขาด่าแสบมากเลยเนี่ยฟ้องไวๆนะ อย่าเอาไว้แม่ฟ้อง ฟ้อง ฟ้อง อย่าลืมนะเขาฟ้องขับรถมาบอกความจริงป้าแตนนะ
ผมถามหน่อยมันมีอยู่สองอย่าง มี FC อยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งที่ให้กำลังใจ คนที่ลูกเขาตาย แต่เขาจะไม่ดูพฤติกรรม ของผู้เป็นแม่ เขาจะไม่ดูพฤติกรรมของผู้เป็นแม่ เขาจะเชียร์และให้กำลังใจ ลูกเขาตาย อีกฝั่งหนึ่ง เขาเชียร์และให้กำลังใจคิดว่า สองผัวเมียนี้โดนใส่ร้าย โดนกลั่นแกล้ง ความจริงนั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้นคือ ใช่ครับลูกเขาตายจริงๆ แต่อีกฝั่งหนึ่ง FC เขามองว่าโดนกลั่นแกล้งโดนใส่ร้าย ยังไม่มีใครเปิด ว่าโดนใส่ร้ายยังไงว่าโดนกลั่นแกล้งยังไง ยังไม่มีใครเปิด ยังไม่มีใครอธิบายว่าโดนกลั่นแกล้งยังไงโดนใส่ร้ายยังไงในมุมที่เขาต่อสู้
ก็รีบเปิดสิ ฮุบไปเฮ็ดหยัง ผู้หู ก็เปิดไว้ไว้ทำไม หมายังเห่าเลยเร็วๆ
มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น ผมอธิบายอยู่ตรงเนี้ยไม่เกิดประโยชน์ ผมอธิบายอยู่ตรงนี้ไม่เกิดประโยชน์ ผมแค่เล่าให้ฟัง ใช่ครับผมพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยครับผมไม่ต้องเชื่อผมนะผมเป็นคนพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยอยู่แล้ว จะมาเชื่อผมทำไมจะมา ร้องผมร้องไห้อะไรทำไม ความน่าเชื่อถือผมไม่มีแล้วจะมาซีเรียสอะไร จะมาซีเรียสอะไรกับผม เหรอครับผม <laughs> เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับผมเอาเลยครับผม <laughs> เอาเลย ก็บอกแล้วไงอยากจะฟ้องก็ฟ้องฟ้องเลย อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะฟ้องก็ฟ้องฟ้องดิ ไม่ได้ว่าเลยนะอยากจะฟ้องก็ฟ้อง
ใช่พี่ป้าลุงเราเชียร์อยู่
ไม่หนีด้วยไม่หนีด้วยอยู่นี่ไม่หนีไปไหน
รีบ รีบฟ้อง เขาท้าอยู่ขนาดนี้ฟ้องสิ
ถ้าฟ้องก็ รอรับหมาย
อืม
แค่นั้นเอง อยากจะฟ้องก็ฟ้อง
อืม เออฟ้องสิ
ผมเฉยๆผมเฉยๆ
อืม
ถ้ากล้าแลก
อืมกล้าไหมล่ะ
ถ้ากล้าแลก
กล้าไหมล่ะ อืม
แล้วก็อย่างน้อยๆมันอาจจะไม่ได้ อะไรมากมาย
อืม
แต่ในความรู้สึกของคนที่เป็นน้องของคนที่เกิดมา จากท้องแม่เดียวกัน ความเป็นคน
เออ
เราโตมาด้วยกันเรากินข้าวหม้อเดียวกัน
เออ ถูก
พ่อแม่สั่งสอนเรามาดี
อืม
พ่อแม่สั่งสอนเรามาดี
แม่น
แต่กูมาเหี้ยตอนไหนเหี้ยตอนหลานกูตาย
อืมถูกโต
กูมาเหี้ยตอนนี้
อืม
ปกติกูไม่ได้สนใจกูจะไม่สนใจเลยนะกูจะอยู่อย่างนี้
อืม
กูมาปากจันไรตอนหลานกูตายนี่แหละ
อืม
เพราะบางครั้งบางทีมันอึดอัดใจ มันอึดอัดใจมัน ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันซองหล่นทับ ก็สารภาพให้หมดสาจะได้ล้างบาป
บางครั้งบางทีก็อยากจะ เห็นไหมคืออยากจะพูดออกไปแต่ว่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์ มีอย่างเดียวก็คือ กูรอรับหมายมึงฟ้องกูมามึงฟ้องกูมาแล้วกูก็จะไป กูก็จะนู่นแหละ
อืม
ไม่งั้นกูก็โทรบอกเลยแล้วใครจะบันทึกเสียงกูก็ได้
อืม อืม
กูจะโทรไปหาพี่กูแล้วกูจะพูดทุกอย่างเลยนะ
อืม เราเชียร์
กูจะพูดทุกอย่างให้ฟังแล้วกูก็สบายใจ
เออแม่น
กูก็จะยกความอึดอัดใจอยู่ในใจกูเนี่ย
แม่น เอาออกซะจากอก มันหนักอก
กูจะสบายใจนะ
แม่น แม่น
มึงฟ้องกูมาก็ได้ฟ้องเลย
อืม
กูจะได้แบบไม่เหนื่อยกูจะได้ไม่เครียดกูจะได้ไม่ประสาทแดกกูจะได้ไม่มาด่าไม่กูก็พอกูก็ทำในฐานะกูเป็นน้องในฐานะที่เราเกิดมาจาก
กล้าบ่
ท้องแม่เดียวกัน
อืม
เราโตมาด้วยกันเรากินข้าวมาด้วยกันเราลำบากมาด้วยกัน
อืม
ชีวิตครอบครัวเราไม่ได้